สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาแชร์ทีม Auto Hydra ชั้น สิบ นะครับ ต้องขอบอกกันเลยว่าสูตรนี้คือสำหรับคนที่ไม่มี damage นะครับ คือเกลืออาวุธ damage จัดๆ แล้วก็ไม่ได้อัพ skill ปาสคาไม่ได้อัพ skill บิสกิตนะครับ เป็นสูตรที่ค่อนข้างจะลำบากทุลักทุเลนิดนึง ใครที่ทำสองฉีดได้ สามฉีดได้ผมแนะนำไปทางนั้นจะดีกว่านะครับ สูตรผมจะเป็นปาสคา C ศูนย์ บิสกิต C ศูนย์ ไม่อัพ skill นะครับ โอกาสผ่านก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์สักทีเดียวนะครับปาสคาต้องยิง สี่ ฉีดนะครับ ถึงจะเอาบอสไฮดราตัวนี้ลงได้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมมาให้ดู item กันก่อน เริ่มจากปาสคานะครับ ปาสคา status ผมเนี่ยทำอัตราจุดอ่อนกับอัตรา cri ให้ถึงแบบโอกาสติด ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ ก็คืออัตรา cri สี่สิบเจ็ด บวกแหวน cri สามเปอร์เซ็นต์นะครับ เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ skill มันอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เป็นร้อยหนึ่งนะครับ อัตราโจมตีจุดอ่อนมี หกสิบ บิสกิต buff อีก สี่สิบสี่ นะครับ เป็น หนึ่งร้อย พอดี ส่วนที่เหลือดัน cri damage กับพลังเวทให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับ ของผมก็ Attack สามพัน แล้วก็ความเสียหาย cri หนึ่ง หนึ่งร้อยเก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์นะครับ ประมาณนี้ ช่องอาวุธผมเนี่ยจะใช้ช่องหนึ่งเป็นความเสียหาย cri แล้วก็มีอัตราโจมตีจุดอ่อน ยี่สิบ เห็นไหม อาวุธช่องนี้เป็น เอช พี นะครับ เพื่อที่จะให้ปาสคาลเนี่ยมันยืนได้ถึงฉีดที่ สี่ นะครับ option จะมีอัตราโจมตีจุดอ่อนกับพลังโจมตีนะ ส่วนที่เหลือมี เอช พี กับป้องกันช่วยทำให้ยืนได้ถึง สี่ ฉีดได้ชัวร์ขึ้นนะครับ เกราะป้องกันเป็นพลังโจมตีทั้งคู่เลยครับ เน้นอัตรา cri กับอัตราโจมตีจุดอ่อนนะ โอเค ประมาณนี้ บิสกิตผมเน้นเอามายืนครับ buff skill สองกับ passive มันแค่นั้น ที่เหลือก็เป็นเซตบล็อก ทำยังไงก็ได้ให้ยืนได้จนถึง สี่ ฉีดนะครับ ประมาณนี้ status ก็ตามที่เห็นครับ อีวานตัวนี้ค่อนข้างสำคัญครับ ผมอัพ skill เต็มทั้งหมดแล้ว แล้วก็ใส่เซต defense ที่มี option เป็นป้องกันทั้งหมดนะครับ ตัวนี้เป็น key หลักสำคัญในการเล่น build ของผมเลย เป็นอีวานกับลูซี่นะ ตัวนี้สองตัวนี้เป็น key หลักสำคัญนะครับลูซี่ผมอัพ skill heal มาด้วยหนึ่งอัน ที่เหลือก็เป็นเซต defense ดัน defense ให้สูงที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ครับ เพราะว่าการกางโล่ของอีวานกับ heal ของลูซี่เนี่ยขึ้นอยู่กับเปอร์เซ็นต์ defense นะครับ สัตว์เลี้ยงผมก็ใส่เป็นสัตว์เลี้ยง defense ธรรมดาธรรมดาสี่ดาวไม่บวกนะครับ ประมาณนี้ วิกตอเรียครับ ผมใส่เป็นเซตของเหลือนะ ก็ทำยังไงก็ได้ให้มันยืนได้ถึงสี่ฉีด ก็ใส่เซต defense ของเหลือๆไปให้มันนะครับ โอเค ส่วนเซต skill ของผมจะเป็นแบบนี้ ไอตัวล้าง buff ของลูซี่เนี่ยแทบจะไม่ได้ใช้เลยนะครับ แต่ว่าผมกดเป็นเบอร์เจ็ดไว้ก่อนเผื่อแบบบางทีมัน cooldown เสร็จพอดี ก็ได้ใช้นานๆทีก็ยังดีเพราะว่ามันมี buff defense เข้ามาด้วยนะครับ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยบางทีมันก็กดบางทีมันก็ไม่กดนะเบอร์เจ็ดนะครับ ส่วนที่เหลืออีกหกเบอร์ อีวานกลางโล่อันดับแรก เสร็จแล้ว buff จุดอ่อนบิสกิตครับ แล้วก็ buff วิกตอเรียด้วยเพราะว่าบิวเราเนี่ยเป็นบิว ที่เอาอาวุธชิ้นหนึ่งเป็น เอช พี ใช่ไหมมันก็จะ damage น้อยดังนั้นเราต้อง buff วิกตอเรียตั้งแต่ครั้งแรกเลยครับเสร็จแล้วปาสคาลฉีดหนึ่งครั้ง สองครั้ง แล้วก็มา heal ลูซี่นะครับ อัตราชนะของทีมนี้นะครับจะอยู่ที่ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับผมลองทดสอบดูทั้งหมด เจ็ดสิบ เกม คือทดสอบ สิบ เกม หนึ่งครั้ง สิบ เกม อีก หนึ่งครั้ง อันเนี้ย ยี่สิบ ครั้งไม่แพ้เลย แต่ว่าอีกรอบหนึ่งทดสอบ ห้าสิบ ครั้งนะครับ แพ้ไป สี่ ครั้ง เท่ากับว่า เจ็ดสิบ เกมแพ้ สี่ ประมาณ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับ อัตราชนะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าพอเราเล่นแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับ มาครับ เรามาดูกันว่า auto skill ของผมจะหน้าตาเป็นยังไงนะครับ มาถึงอีวานก็กางโล่ก่อนเลยนะครับ skill แรก ต่อไปเป็น skill สอง buff จุดอ่อนบิสกิตครับ
มันแข็งแกร่งกว่าเดิมนะ ขอบอก
เสร็จแล้วก็เป็น buff วิกตอเรียนะครับ
กองโจรสลัด ตามฉันมาได้
damage ในการฉีดของปาสคาลผมมันจะไม่สูงนะครับ เพราะว่ามีช่องหนึ่งใส่ เอช พี ฉีดหนึ่งอยู่ที่ประมาณไม่ถึง สี่หมื่น นะ ประมาณ สามสิบเจ็ด ป่ะ สามสิบหก นะครับ อันนี้คือมี buff วิกตอเรียแล้วนะ เออ ก็ได้ประมาณ สามสิบหก สัตว์เลี้ยงก็เป็นสัตว์เลี้ยง defense นะครับ ผมแนะนำว่าเรา จัด ทีมนี้มาฟาร์มอ่ะแค่สักพักหนึ่งก็พอนะครับ พอเรามีของพอได้แล้วเนี่ย เราไปทำบิวสามฉีดสองฉีดจะดีกว่ามากๆเลยนะครับ อันนี้คือ เซตจำเป็นครับในการที่จะแบบว่า อยากได้ของหกดาวแบบไม่ต้องไปสุ่มของห้าดาวนะครับ เพราะว่า drop ห้าดาวมาเราก็ไม่ได้ใช้ใช่ไหม อ่ะ skill ต่อไปลูซี่ฮิวตอนนี้มันจะเลือดเต็มทั้งหมดอยู่เพราะว่า ตอนแรกๆไฮด้ามันยัง damage ไม่แรงนะ พอไฮด้ามันเลือดน้อยกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ มันจะเปลี่ยนจาก buff เกราะที่มันถึกๆอะครับกลายเป็น buff โจมตีนะ ดังนั้นไอตอนเลือดที่มันต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะโอกาสที่เราจะตายมีสูงมากเลยครับ มันก็เลยไม่ร้อยนะ ผมลองหลายๆวิธีละ พยายามยังไงมันก็ไม่ร้อยนะครับสี่ฉีดเนี่ย ผมลองบิวเป็นสามฉีดแล้วเหมือนกัน มันก็ไม่ร้อยอยู่ดีครับ ผมก็เลยต้องมา เอาสี่ฉีดมันจะชัวร์กว่านะ เพราะว่าสามฉีดเนี่ยเปอร์เซ็นต์มันต่ำกว่านะครับเท่าที่ผมลองนะ คือ damage ผมน้อยด้วยไง แต่ผมว่าถ้าเราอัพ skill บิสกิตแล้วก็อัพ skill บัสคาวเนี่ยยังไงก็น่าจะชัวร์ขึ้น อีกอย่างหนึ่งผมเปิดได้บัสคาวมาอีกตัวด้วยนะ แต่ว่าผมยังไม่ได้อัพ C ขึ้นนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะมาอัดไกด์ ให้ทุกคนดูก่อน อ่ะ ปัดคาวฉีดที่สามครับ ฉีดไปปุ๊บ สามหมื่นหกพัน ทีเนี้ย สังเกตว่า buff โล่ของไฮด้าหายไปละ กลายเป็น buff damage ละ ตอนนี้เลือดก็ยังเกือบเต็มทุกตัวอยู่นะ สำคัญคือเราต้อง heal แรงนะครับ heal แรงอีวันกลางโล่ให้ถึก ดังนั้นเนี่ย เลือดมันเลยยัง เกือบเต็มอยู่ประมาณนี้นะครับ อ่า ฉีดสี่เรียบร้อย จบเลย อันนี้ถือว่าเป็น loop skill ที่ดี บางที skill มันจะไม่วนเป๊ะแบบนี้นะครับ บางทีมันก็จะวนไป path อื่นบ้าง แบบว่า skill นั้น cooldown เสร็จก่อน skill นี้ cooldown เสร็จทีหลังอะไรเงี้ย มันจะไม่วนเป๊ะๆอย่างนี้ทุก skill แต่รวมๆแล้ว เจ็ดสิบ เกมผมแพ้แค่ สี่ เกมนะครับ โอเคครับ สำหรับใครที่ได้ประโยชน์นะครับ หรือว่าได้แนวทางอะไรใหม่ๆจากคลิปนี้ก็ยินดีด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้ครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ